จริง
เอาโทรศัพท์ก้มลงอีก เอาไปไหนกันละ
ไม่รู้แล้ว
เนี่ย
บุษบา
กูมีโทรศัพท์กี่เครื่อง
เครื่องเดียว
ใช่เหรอ มีเฟซกี่เฟซ
ใช่ มีเฟซหนึ่งเฟซ
ไอจี
แต่ก่อนมีสองตอนนี้มีหนึ่ง
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ปุ๊กไม่ได้เข้าไปเล่นแอปนั้นนะบอก
ไม่
ได้โหลดมาไหม
ไม่ได้โหลด
ท่านผู้ชมเข้ามาก่อนนะครับ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ทำไมทำไมเหรอกูเข้าไปเล่นเหรอ
อืมไม่ได้เข้าไปเล่นครับ ก็ถามดูเฉยๆเอ้า ปิดทำไมอ่ะ ปุ๊กปิดทำไมอ่ะ
ไม่เอาปิดเลย
โอ้
อะไร
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ขอดูหน้าหน่อย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ก็เห็น
ก็อยากเห็นอีก
วันนี้ผมช้างเมืองเซียนก็มาไลฟ์สดในรอบสามเดือน ก็ห่างเหินจากการทำคลิปประมาณสามเดือนครับผมไม่ได้ลงคลิปทาง YouTube เลยครับ ต้องขออภัยครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ผมก็ห่างกันในการทำคลิปประมาณสามเดือนเต็มนะไม่ได้ลงคลิป ก็ต้องขอประทานโทษด้วยครับ นี่ก็ผมไลฟ์ในรอบสามเดือนกว่าครับวันนี้
โอ้ เหรอ
ก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ
อะไรกู
ทำไมกูเงียบอะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจก็แย่ครับ
ปุ๊กงอนเขาเหรอ
งานก็ไม่ค่อยมีครับเป็นทุกวงการครับโดยเฉพาะวงการพระเครื่องก็
ที่เขาขอดูขาปุ๊กไง
เงียบครับขายไม่ค่อยได้ครับปล่อยไม่ค่อยได้ครับช่วงนี้
กับแขนปุ๊กไง
ผมก็เลยไม่ได้เช่าพระมา
แต่เขาอยากเห็นเฉยๆครับ
ประมาณสามเดือนกว่าแล้วครับ ก็เลยไม่มีพระมาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ
ปุ๊กคิดเยอะ เขารู้นะว่าปุ๊กคิดอะไร ปุ๊กคิดว่า เขาอะคิดว่าปุ๊กอ้วนปุ๊กคงคิดว่าอย่างนี้ แต่จริงๆไม่ใช่
สวัสดีท่านผู้ชมสี่ท่านนะครับสวัสดี
เขาแค่อยากเห็นขา ปุ๊กเฉยๆกับแขนปุ๊กเฉยๆ
ท่านผู้ชมสี่ล้านดวงใจครับผมขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมน้องครับผม
เพราะปุ๊กไม่ให้ดูตัว อยากเห็นทั้งตัวนั่นแหละ
ก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับพี่น้อง ผมก็ทำช่องเดียวกับพระเครื่องผม พระเครื่องสายอีสานพระเครื่องเมืองไทยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงคลิปประมาณสามเดือนเต็มครับผม
โอ้ ทำไมไม่มั่นใจ
วันนี้ครบรอบสามเดือนครับที่ไม่ได้ลงคลิปทางช่อง YouTube เลย ก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยครับ เนื่องจากผมหาพระไม่ได้มาทำคลิปครับผม
ผมไม่ต้องคิดเยอะหรอก
ไม่ได้ไปเดินสนามพระประมาณสามเดือนสี่เดือนนะครับไม่ได้ไปเดินสนามพระ
เขาอะ
ก็เลยไม่มีพระ
ไม่ได้รักคนที่รูปร่างเขารักคนที่จิตใจครับ
ที่จะลงคลิปให้ชมครับ ต้องขออภัยประทานโทษณที่นี้ด้วยครับผม
แล้วปุ๊กก็ แล้วปุ๊กก็โคตรสวยเลยสวยที่สุด สวยมากๆเลย เขาก็เลยห่วงปุ๊ก
ช่วงนี้วงการพระเครื่องก็เงียบๆนะครับ
อะไรนะ
ตามภาวะเศรษฐกิจครับกระทบทุกอาชีพครับผมไม่ว่าการค้าการขายครับ
หึ อะไรอะ อะไรกัดปากกัดฟันปุ๊กโอ้กัดฟันคืออะไร
โรงงโรงงานก็กระทบหมดครับผม
อะไรก่อน เขารู้นะว่าปุ๊กคิดคิดยังไง
โรงงานผมก็กระทบครับไม่ค่อยมีงานครับโรงงานผมก็ทำโรงงาน
แต่บอกเลยปุ๊กอะ
เกี่ยวกับ
สวย สวยที่สุดอืมสวยมาก
ทำหมู่บ้านครับผมสร้างบ้านครับ
คือเขาเขา ปุ๊กสวยกว่าผู้หญิง คนไหน
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ทำไมปุ๊กไม่มั่นใจในตัวเขาหรอ ได้ยินไหมปุ๊ก ปุ๊กเป็นอะไรปุ๊กเงียบจัง
ช่วงนี้หลวงพ่ออะไรครับมาแรงครับตรงนี้
เขาจะแบบ
มาเป็นพระใหม่ส่วนมากจะเป็นพระใหม่ที่มาแรง
เนี่ย แล้วปุ๊กก็งอนเขา
พระเก่านั้นปล่อยไม่ค่อยได้ครับ ส่วนมากพระใหม่ครับมาแรงครับ ช่วงยุคเศรษฐกิจนี้สวนกระแสเศรษฐกิจครับ พระเก่าดันเงียบแต่พระใหม่ไม่เงียบผมยิ่งกระแสแรงครับผม ก็ต้องขออภัยพี่น้องครับที่ไม่ได้ลงคลิปสามเดือนเต็มครับไม่ได้ทำคลิปลงทางช่อง YouTube เลยนะครับ ก็เนื่องจากผมได้ไปเดินสนามพระประมาณ สามสี่ เดือนครับไม่ได้ไปเดินสนามพระ
โหล
ก็เลยไม่มีพระที่จะลงทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รู้ได้ชมครับ
โหลปุ๊ก
ก็ผมก็เน้นทำคลิปเกี่ยวกับความรู้ผม
ปุ๊กเงียบทำไมอ่ะ
บอกจุดตำหนิวิธีการดูครับผม
เขาจะไม่อาบน้ำ
รายละเอียดทุกอย่างนะครับ
อะไรเนี่ย อาบน้ำนานไหม
ต้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ
โหล
ขอให้ทุกท่านนะครับ
โหล
รวยๆเฮงๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ไอ้เดี๋ยวเขาไปอาบน้ำก่อนแป๊บนึง
อาบน้ำนานไหม
ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดรับเช่าพระเลยครับช่วงนี้
ทานอยู่น่าจะสระผมด้วย
เนื่องจาก
แล้วปุ๊กก็หาย
เพราะว่า
การเงินขัดข้องครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเช่า
ไม่นอนพักผ่อน
แล้วปุ๊กก็หาย
มาก็ปล่อยไม่ได้ครับช่วงนี้
ปุ๊กไม่อยากคุยกับเขาอะดูดิ
ส่วนมากผมก็เล่นสายอีสานครับ
ปุ๊กอะไรก็ไม่รู้ ดูดิ
เน้นสายอีสานครับหลวงปู่หงพรหมัญโยครับหลวงปู่ลุนอตุโลครับหลวงพ่อบงวัดปราสาทเยอะประมาณนี้
ปุ๊กบอกปุ๊กไปอาบน้ำแล้วปุ๊กก็หาย
หลวงปู่ผานวัดคงคาคีรีเขตครับ หลวงพ่อคูณด้วยก็เล่นครับผมหลวงพ่อรวยครับ แต่เล่นหลักได้ย่อยครับหลักผมยังไม่เล่นครับ เล่นหลักย่อยๆก่อนครับผม
ปุ๊กแชร์หน้าจอให้เขาดูหน่อยสิ
แต่ช่วงนี้ก็
ปุ๊กแอบคุยกับใคร
ยังไม่ได้ประกาศรับเช่าครับ
แชร์หน้าจอให้เขาดูหน่อยดิปุ๊กอยากคุยกับเขา
คลิปที่ผมรับเช่าก็เป็นคลิปเก่าๆเมื่อสองปีที่แล้วครับผม นะผมก็ตอนนั้นผมประกาศรับเช่าจริงครับผมหลวงปู่หง หลวงปู่ดุลตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้ครับ ผมบอกพี่น้องตอนนี้ณตอนนี้ครับผมยังไม่ได้เปิดรับเช่าครับ หากผมเปิดรับเช่าอีกผมจะ ประกาศอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวน่าจะปีใหม่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวครับเศรษฐกิจดีขึ้นหน่อยครับเดี๋ยวผมจะประกาศรับเช่าครับ เช่าจริงซื้อจริงครับผมไม่มีการหลอกครับ ผมเคยเช่าแล้วใน YouTube ซื้อเหรียญผมซื้อเหรียญหลวงพ่อคูณ เขามีไทย สิบสองเหรียญ รุ่นสร้างบารมีครับเป็นเหรียญวงกลม
ไปตรงแชทสิ
เนื้อทองเหลืองครับเนื้อทองฟ้าบาท ผมก็ ทำการซื้อเช่าเขาประมาณ
วิใครอะ
สามร้อยกว่าสิบเหรียญ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าแต่ไม่ใช่รุ่นเป็นพระหลักครับเป็นเหรียญวงกลมครับ
ใครอะ คนที่สามอะ
เป็นเนื้อทองฟ้าบาทครับเนื้อทองเหลืองครับสิบสองเหรียญสามร้อยห้าสิบรวมส่งผมก็โอนเงินเขาเรียบร้อย
เลื่อนลงสิ
ปรากฏว่าเขา
เลื่อนลง
ไม่ส่งของให้ผมเลยครับ <laughs> เงียบกริบ
โอนไปห้า
โดนเขาหลอกโดนโกงครับผมมิจฉาชีพครับ
ไอ้ไม่ใช่ห้าร้อยสามร้อย ได้ตีห้าร้อย
คือผมคิดว่าถ้า ใครอยากปล่อยพระให้ผมก็ต้อง
เลื่อนลงซิ
ส่งพระมาก่อน ถึงผมก่อนแล้วก็ผมค่อย โอนเงินให้ดีกว่าครับไม่งั้นผมจะโดน
ใครอะ
ถ้าผมโอนเงินให้ก่อนก็
นั่นน่ะใครอะ
นะครับ ก็โดนหลอกอีก
ณัฐวัฒน์
จะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ผมเลยคิดว่าถ้าใครอยากปล่อยพระให้ผมก็ต้อง
ใครอะ
ส่งของมาหาผมก่อนครับพระถึงมือผมผมค่อย
กดออก
โอนเงินให้ครับผมนะครับอย่างนั้นจะดีกว่านะครับ
กดไปตรงขีดสามขีด
ผมก็ไม่หลอกพี่น้องอยู่แล้วครับเพราะว่าผมมีตัวตนครับเป็นจริงครับผมเช่าจริงซื้อจริงครับช่องจริงครับ
เอ้า ไปตรงการจัดเก็บดิ
ในช่วงนี้ผมก็ยังไม่ประกาศรับเช่านะพี่น้อง
โอ้ไม่มีการจัดเก็บอะ
เดี๋ยวน่าจะ หลังปีใหม่ครับปีใหม่ครับ เศรษฐกิจดีๆค่อยประกาศรับเช่าอีกทีหนึ่งครับผม คลิปที่ผมประกาศรับเช่าก็เป็นคลิปเมื่อสองปีที่แล้วครับ
ปุ๊กมีกี่บัญชีอะ
ที่ผมประกาศรับเช่าครับผมแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ประกาศรับเช่านะครับ
กดออก ไปตรงการจำกัดดิ ขีดสามขีด
ก็ยังว่าไม่ได้ไลฟ์สดนานครับไม่ได้ทำคลิปลงนาน ยูทูบ ก็ไม่ค่อยดันให้ครับไม่ดันคลิปให้ คนก็ไม่ค่อยดูเท่าไหร่ครับ
ตั้งค่า
สามเดือนเต็มวันนี้ครับครบสามเดือนที่ผมไม่ได้ลงคลิปใน
ความปลอดภัยและการเป็นส่วนตัว
ยูทูบเลย
บัญชีที่ถูกจำกัด กดออก
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีกันดูสองล้านดวงใจนะครับสวัสดีครับผม
ผู้ติดต่อที่ซ่อนไว้
นี่ผมช้างเมืองสินก็ไลฟ์สดในรอบสามเดือนนะครับ
เข้าไปในไอจีเลย
กลับมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปก็ไม่ได้ลงประมาณสามเดือนนะครับต้องขออภัยพี่น้องด้วยครับผม
เข้าไปในไอจีเลย
เนื่องจากไม่มีพระที่จะลงทำคลิปให้ครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปเดินสนามพระไม่ได้เช่าพระครับช่วงนี้ การเงินขัดข้องครับ มัวทำงานประจำอยู่ครับต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ
วิอะไรอ่ะปุ๊ก อะไรอ่ะ
ไม่
ไม่เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ลูกเขาลูกเขา
อืมปุ๊กจะลง story เหรอ แล้วปุ๊กก็จะปิดการมองเห็นเขาใช่ป่ะ
ปิดหน้า
เนี่ยเขารู้ ไปตรงหน้าโปรไฟล์สิ
ไม่ปิด เขา
นั่นน่ะปุ๊กลงอะไรนะกดเข้าไปดู story สิ
ลงอะไรก็ลงลูกแมวดิ คนที่แมว
สวัสดีครับสวัสดีคุณดูหนึ่งท่านนะครับผม
อืม กดออก
วันนี้ผมก็จะไลฟ์ประมาณสิบห้านาทีครับไลฟ์ ผมจะพยายามไลฟ์วันละนิดวันละนิดครับผม
อืม กดเข้าไปดูไอ้นี่ตรง คลังสตอรี่อ่ะในไอจีอ่ะ
เดี๋ยวก็จะทำคลิป พรุ่งนี้ว่าผมว่าจะไปทำคลิปครับ เดี๋ยวผมคิดดูก่อนครับคลิปที่ไหน น่าจะเดินตลาดนัดคลองถมดีกว่าวันพฤหัสครับคลิป
อะไร ของพี่
<laughs> ไหนคนไหนปุ๊ก
สวัสดีครับผมสวัสดีที่ดูหนึ่งท่านนะครับ
เอาปุ๊กไม่มีหรอปุ๊กยืนถ่ายอยู่หรอ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับผมวันนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ก็มาไลฟ์สดในรอบสามเดือนนะครับ หลังจากไม่ได้ทำคลิปลงนานถึงสามเดือนเต็มครับว่าวันนี้สามเดือน
ออก เลื่อนลง
ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปให้ชมนะครับ
เลื่อนลงอีก เลื่อนลง
เดี๋ยวผมจะไลฟ์ประมาณสิบห้านาทีครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ครับผม แล้วก็ผมก็จะพยายามทำคลิปลงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาทำคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับ การเช่าพระซื้อพระตามตลาดนัดคลองถมครับ อยู่ที่ตลาดไทยครับผม เดี๋ยวผมทำคอนเทนต์ฉายให้ชมครับวันพฤหัสนี้ครับนัดใหญ่คลองถมครับ เดี๋ยวผมก็ไปถ่ายคอนเทนต์ครับ เขี่ยกองประคองชีพอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมตลาดไทยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับวันพฤหัสนี้ครับ
พอยัง พอยัง
อืม อันนั้นอะไรอ่ะ
อะไร
อืมกดออก
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ
แล้วเข้าไปดูไลน์
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมผมนะครับ
เข้าไปดูอะไร
วันนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ต้องขออนุญาต ลงไลฟ์ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับเดี๋ยวผมก็ต่อไปผมก็จะพยายามลงคลิปให้ชมนะครับผมแล้วก็ไลฟ์สดพยายามมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมนะครับ
ใช่ครับ
ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องช้างเมืองสุรินทร์ด้วยนะครับผม ครับผมก็ทำช่องเกี่ยวกับพระเครื่องสายอีสานนะครับ
เลื่อนลงช้าๆเลื่อนช้าๆเลื่อนขึ้นไปใหม่
พระเครื่องเมืองไทยครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
โอ้ ย
รวยเฮงทุกท่านนะครับ
เลื่อนลงช้า
สวัสดีครับผม
ๆเน่เน่ เน่ โห
อะไร
เลื่อนช้าๆ
อะไร เฮ้ย